เวลาชนนั้นเวลาชนเที่ยวมันไปทิ่มตาเปือนมัน
เขามันอยู่บนพื้นนะ
แบบนี้
โอ้ ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
เฉื่อยได้นะวัว
แม่เขาใหญ่
อ่ะถึงตอนนี้อยู่แน่แล้ววัว
ปลาเขาขายเสร็จแล้ว
พาข้าวขายใครเอาไปเลี้ยงใครเอาไปเลี้ยง
โอ้หนึ่ง
อ๋ออยู่ขายแน่
ขายบอลวัว
อ่าถึงเวลาตอนนี้ว่ามันเห็นเพื่อนมันทำมันเพื่อ
มันซ่าซ่ามันหยิบไปชนนะ
ซาซามันนี่ไปชนถึงมันมีเสียงดังมั้ยมันร้องมั้ย
มันลอง
ร้องมันเพื่อแน่นอนเลยดิ
มันลองแต่มันลองหม้อแต่มันไปชนกับเพื่อนเลย
อืมชนกับเพื่อนเลยถึงไอ้นี่ใช้ปลอดใจได้ที่ก็ไม่ไกลไอ้ชนกับเพื่อน
เที่ยวตามันบอด
เราว่า
พอตาบอดที่การเสียหายแล้วก็เรา
อ๋อเชี่ยวของเพื่อนตาบอด ถึงต้องเสียหายเขาเพราะว่าเขามันอยู่บนพื้น
แบบนี้
อ๋อ สุดยอดเลยของในเชื่อได้นะ
แล้วเขาใหญ่
อืมเย้มันสีได้วัว
สีดำ
สีดำนะ อืมถึงมีวัวเมี่ยงมาของนี่
มีวัววัวตัวดำกับตัวแดงมันจูอีแดงกับอีแดงกับไอ้ดำ
อ๋อ ลำแน่เลยวันนี้
ลำข้างพังทุก
ข้างบ้านของนู้น เก่งเลยตัวแถวนี้ป่าวัวเองพี่ สุดยอดเลยนี่นักเลงวัวชนจริงๆในจอบัวได้
วัวชนกับวัวบ้าน
วัวชนวัวบ้านนะไอ้วัวบรามันไม่ชอบ ไอ้วัวชาโลเล่ชอบไหม
จะโดนเล่แน่ล่ะ
ชาโลเล่ที่เขาวัวเอาไว้แกงกัน ตัวที่เก้าเก้าไหมนะ
ตัวใหญ่
อ่าตัวใหญ่
ๆนี่มีวัวปั้นวัวชนวัวบ้าน
อ๋อมีสามอย่างเลย
สามชนิด
สามชนิดนู่นนะ วัวปั้นอยู่บนพื้นเนี่ยอธิบายนะจูฟังหน่อยดิ
วัวปั้นมันจะตัวใหญ่ๆกว่าวัวบ้าน
อืม
แต่แต่เขามันจะไม่เหมือนกัน
อืมเขามันอยู่บนเรือ
เขามันจะอยู่ตรงๆโค้งๆนิดนึง
อ๋อ ถึงกับ ถึงกับอีกช่องชนิด วัวบ้านคืออยู่บนเรือ
วัวบ้านเขามันจะ เปลี่ยนไปหมดเลยเขามันจะไอ้นู่เขามันจะธรรมดา
ธรรมดาแบบไหนนี่ลองทำมือ
มีปันนี่กับปันนี่แล้วก็
อ๋อ
ปันนี่
อ๋อถึงถึงอีกอย่างหนึ่งคืออะไร
อืม วัวชน ก็
วัวชน
ก็มันอยู่ปันนี้อย่างเดียว
อ๋อ
ก็มันอยู่ปันนี้กับปันนี้แล้วก็ปันนี้
โอ้ถ้าเขาแบบนั้นมันทำเวลามันชนกับเพื่อนมันทำเรือ
มันทำก็เป็นมันทำก็แบบนี้ที่ที่สูงสุด
อุ้ยทำมันเพื่อนนั่นแหละลองทำเลยไหม
อันนี้ชน
อุ้ยถึงมันเขามันไปขี่ไปได้ทีนี้
กีบตาตึงตาบอด
อ๋อถึงกี่คลาน
ใช่
ทุกเสียเคยเคยทุกเสียจริงแล้ว
ผมจะเส้น
เส้นหนึ่งนู่ โอ้ ลุดไปชนก็
ไม่พาไปชน
พาไปชนถึงของเพื่อนตาบอด ถึงทุกเสียเส้นหนึ่ง เขาเขาเขาเรียกเออ โอ้เจ้าของมันใจดำจังนะ ของน้องสุดยอดลุยหน่อยเขาใหญ่เนาะ
บานแล้วทำแล้ว
ถามแล้วแล้วบานแล้วโอเคบายบายครับผม